สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ วันนี้อยู่พร้อมหน้ากัน 3 คนนะคะ หน้าเก่าหน้าใหม่หน้าคุ้นนะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณนะคะ คุณวรังคณาชมชื่นนะคะ และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันนี้ หลายประเด็นต้องคุยกันนะคะ ทั้งสถานการณ์ในเมียนมานะคะ วิเคราะห์นโยบาย คนเข้าเมืองของไบเดนตลอดระยะ 1 ปีที่ผ่านมานี้ มาตรการการรับมือกับโควิด-19 ของมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกานะคะ และจะปิดท้ายกันด้วยสีสันแห่งแสงไฟในอเมริกาท่ามกลางโรคระบาดนะคะ จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันนะคะ แต่ไปเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ในเมียนมากันก่อนค่ะ เมื่อกำหนดการอ่านคำพิพากษาของอองซานซูจี อดีตผู้นำพลเรือนของเมียนมาโดยในคดีนำเข้าและครอบครองวิทยุสื่อสารโดยผิดกฎหมายนั้นถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 10 มกราคมนะคะ จากเดิมก็คือจะมีกำหนดการในวันจันทร์นี้ โดยทางศาลก็ไม่ได้ให้เหตุผลของการเลื่อนในครั้งนี้ ซึ่งข้อหาดังกล่าวค่ะ ก็เป็นหนึ่งในหลายข้อหาที่อดีตผู้นำเมียนมาวัย 76 ปีเผชิญ หลังจากถูกกองทัพโค่นอำนาจเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ นายมาร์ติน กริฟฟิธส์ รองเลขาธิการสหประชาชาติด้านกิจการมนุษยธรรม และผู้ประสานงานการช่วยเหลือฉุกเฉิน เรียกร้องให้ทางการเมียนมาสืบสวนรายงานการสังหารประชาชนอย่างน้อย 35 คนเมื่อวันศุกร์ ซึ่งนักเคลื่อนไหวฝ่ายต่อต้านรัฐบาลนั้นออกมาระบุว่าเป็นฝีมือของทหารเมียนมานะคะ โดยนายกริฟฟิธระบุในแถลงการนี้ว่ารายงานการสังหารประชาชนรวมถึงเด็กอย่างน้อย1คนนี้ เป็นรายงานที่เชื่อถือได้และรู้สึกหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ดังกล่าว รวมทั้งประณามการกระทำและการโจมตีประชาชนในเมียนมา ซึ่งขัดต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ รวมทั้งยังเรียกร้องให้มีการสืบสวนอย่างถี่ถ้วนและโปร่งใส เพื่อนำผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะ เอาละค่ะ จากสถานการณ์ในเมียนมานะคะ ไปดูท่าทีของรัสเซียต่อการเจรจากับทางสหรัฐ เชิญคุณคมสันอัปเดตเลยค่ะ
ครับคุณนิติการครับในวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับนายเซอร์กีลาลอฟครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียครับให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์นะครับว่ารัสเซียยังคงรอท่าทีจากนาโตโดยหวังว่าชาติตะวันตกนะครับจะรับประกันความมั่นคงให้แก่รัสเซีย โดยการรับประกันที่รัสเซียเรียกร้องอยู่นะครับก็คือการที่นาโตจะไม่ขยายฐานทัพและเรียกร้องให้นาโตลดขนาดกองทัพในกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกกลางหรือว่าบอลติกนะครับ โดยรัสเซียยืนยันว่ายูเครนหรือว่าจอร์เจียเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมาก่อนจึงไม่ควรเข้าร่วมกับนาโต นายลาลอฟยังบอกด้วยนะครับว่าการเจรจากับทางสหรัฐนะครับอาจมีขึ้นหลังวันสิ้นปีแต่ว่ารัสเซียยังคงรอข้อตกลงเกี่ยวกับเงื่อนไขจากทางนาโตอยู่ ทางด้านนางคาเรนดอนฟรีดนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐบอกว่าการเจรจาอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับหากรัสเซียลดการเพิ่มกองทัพตามชายแดนของยูเครน นางดอนฟรีดยังระบุด้วยนะครับว่าพฤติกรรมการคุกคามของรัสเซียในยุโรปครับเป็นข้อกังวลที่ทางสหรัฐจะไม่ผ่อนปรนโดยเชื่อว่าทุกประเทศมีสิทธิ์ที่จะกำหนดนโยบายต่างประเทศด้วยตนเองแบบปราศจากการแทรกแซงจากภายนอก ประเทศตะวันตกนะครับยังคงกังวลด้วยว่ารัสเซียอาจจะพิจารณาการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบครับถ้าเกิดนาโต้ไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้อง ที่ผ่านมาในปี 2014 รัสเซียเคยใช้ตัวแทนติดอาวุธนะครับยึดพื้นที่ขนาดใหญ่ในภูมิภาคดอนบาสของยูเครนมาแล้ว โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของกองกำลังรัสเซียตามชายแดนของยูเครนในวันเสาร์ที่ผ่านมาครับมีการถอนกองกำลังราวๆ 10,000 นายหรือคิดเป็นประมาณ 10% ของจำนวนกองทัพที่อยู่ในบริเวณนั้นโดยเชื่อว่ามีกองกำลังของรัสเซียบริเวณชายแดนของยูเครนจำนวนมากกว่า 120,000 นายทางรัสเซียนะครับอธิบายว่านี่คือการถอนกองกำลังหลังเสร็จสิ้นการฝึกโดยนักวิเคราะห์มองครับว่ากองกำลังรัสเซียที่ถูกถอนออกจากพื้นที่คือบริเวณตอนใต้ซึ่งมีความสำคัญน้อยกว่าชายแดนทางตอนเหนือหรือว่าทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนครับคุณนิติการครับ
นั่นก็เป็นประเด็นเข้มข้นที่เราต้องติดตามกันนะคะไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะเอาละค่ะขยับกลับมาที่สหรัฐกันต่อนะคะพูดถึงนโยบายคนเข้าเมืองซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะทางประธานาธิบดีโจไบเดนก็โจมตีการดำเนินนโยบายคนเข้าเมืองอย่างเข้มงวดของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสัญญาว่าจะมีการปฏิรูปเรื่องนี้อย่างครอบคลุมทุกด้านแต่ล่วงเลยผ่านพ้นมาถึง1ปี ผู้ที่ทำงานในด้านนี้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคของรัฐบาลไบเดนเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าวเป็นการเพิ่มความเป็นมนุษย์ให้กับการปฏิบัติในบางเรื่องเท่านั้นแต่แทบจะไม่มีความคืบหน้าอย่างสำคัญในด้านอื่นๆเลยเรื่องนี้คุณวรังคณามีรายละเอียดมาสรุปให้ฟังค่ะ
ค่ะ เอาเป็นแบบสรุปๆแล้วกันนะคะ เพราะเนื้อหาเยอะทีเดียว ดูเหมือนว่านะคะความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือเรื่อง border wall นั่นเองนะคะ นั่นก็คือการที่ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยสั่งให้ยุติการสร้างกำแพงตามแนวพรมแดนสหรัฐเม็กซิโกค่ะ แต่ว่าเนื้อหาสาระด้านอื่นในนโยบายคนเข้าเมืองนะคะ ก็ยังคล้ายๆกับสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ตัวอย่างเช่นประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็ยังคงบังคับใช้กฎหมายที่เรียกว่า Title 42 นะคะ ซึ่งกำหนดให้สหรัฐเนี่ยต้องส่งตัวผู้อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ออกจากประเทศโดยเร็วนะคะ ด้วยเหตุผลทางด้านสาธารณสุข ถึงแม้จะมีข้อยกเว้นบางประการนะคะ เช่นสำหรับครอบครัวที่มีลูก หรือว่าสำหรับเยาวชนที่ไม่มีผู้ปกครองเดินทางมาด้วยเป็นต้นนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือนโยบายของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ที่มีชื่อว่า Migrant Protection Protocols หรือ MPP นะคะที่จะให้ควบคุมตัวผู้แสวงหาที่พักพิงในสหรัฐเนี่ยไว้ที่เม็กซิโกก่อน ขณะที่รอกำหนดวันไต่สวน คำร้องในศาลคนเข้าเมืองของสหรัฐนั่นเองนะคะซึ่งถึงแม้ว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยจะประกาศระงับใช้ MPP ตั้งแต่วันแรกๆที่เข้ารับตำแหน่งนะคะแต่ว่าก็ถูกศาล ของศาลกลางของสหรัฐเนี่ยนะคะสั่งให้ ใช้กลับไปใช้นโยบายนี้ตามเดิมซึ่งขณะนี้รัฐบาลของไบเดนเนี่ยก็กำลังอุทธรณ์อยู่นะคะส่วนนโยบายของการรับผู้ลี้ภัยนั้นนะคะในช่วงแรกเนี่ยประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็รักษาระดับการรับผู้ลี้ภัยเข้าสหรัฐปีละเพียง 15,000 คนเท่านั้นนะคะตามนโยบายของทรัมป์เป๊ะเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐเลยก็ว่าได้แต่หลังจากที่มีเสียงตำหนินะคะจากสมาชิกพรรคเดโมแครตเองเนี่ยประธานาธิบดีไบเดนก็ได้เพิ่มจำนวนการรับผู้ลี้ภัยเพิ่มขึ้นเป็น 62,500 คนในปีงบประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเพิ่มเป็น 125,000 คนในปีงบประมาณหน้าแต่คิดว่าการจะถึงเป้าหมาย 125,000 คนเนี่ยก็ยากนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางทำเนียบขาวก็ออกมายอมรับเองเลย อีกเรื่องนึงที่ดูจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะคะก็คือเรื่องของ การที่หน่วยงานที่เราเรียกกันว่า ICE นะคะหรือว่าหน่วยงานปราบปรามด้านศุลกากรและคนเข้าเมืองของสหรัฐเนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะก็มีการจับกุมผู้เข้าเมืองและอาศัยอยู่ในประเทศอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ส่งกลับประเทศทันทีนะคะแต่ว่าในสมัยของประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็มีการจัดลำดับความสำคัญของผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายเสียใหม่ทำให้โอกาสถูกจับแล้วก็ถูกส่งกลับประเทศก็น้อยลงนะคะ ส่วนความพยายามอย่างเด่นชัดที่สุดนะคะของประธานาธิบดีไบเดนก็คือเรื่องของ ร่างกฎหมายนะคะที่มีชื่อว่า US Citizenship Act 2021 นั่นเองซึ่งก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะคะโดยที่ร่างกฎหมายนี้เนี่ยเป็นร่างที่ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยสัญญานะคะว่าอยากจะเปิดโอกาสให้คนเข้าเมืองผิดกฎหมายที่อยู่ในสหรัฐเนี่ยมีโอกาสได้เป็น citizen นะคะหรือมีโอกาสได้รับสัญชาติอเมริกันภายใน 8 ปีนะคะหากมีเกณฑ์คุณสมบัติครบเกณฑ์ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยนับเป็น 11 ล้านคนเลยนะคะคุณนิติการค่ะแต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยร่างกฎหมายนี้ก็ยังไม่ถูกขับเคลื่อนออกมาเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเข้าสภาได้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะไม่มีเสียงครบนะคะที่จะสนับสนุนร่างกฎหมายนี้ให้ผ่านไปได้เพราะว่า พรรคเดโมแครตเองก็มีเสียงในวุฒิสภาเพียงแค่50เสียงเท่านั้นแต่ว่าร่างนี้ต้องใช้เสียงจากวุฒิสมาชิกถึง60เสียงที่จะผ่านไปให้ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนจับตานะคะว่าถ้ามีการผลักดันได้เนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ในช่วงส่งท้ายปีก็คือสถานการณ์การระบาดของโควิดกลายพันธุ์โอมิครอนซึ่งตอนนี้บรรดานักเดินทางทั่วโลกก็เจอปัญหาหนักนะคะเพราะว่าเที่ยวบินเนี่ยถูกยกเลิกกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสกันหนักหน่วงกันเลยทีเดียวข้อมูลนี้มาจาก Flight Aware นะคะเป็นบริษัทติดตามเที่ยวบินบอกว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยมีเที่ยวบินทั้งหมด 2,395 เที่ยวบินถูกยกเลิกทั่วโลกนะคะและในช่วงเทศกาลนี้ก็คือมีเที่ยวบินราว 1,342 เที่ยวบินที่ถูกเลื่อนไปทั่วโลก และ 1,602 เที่ยวบินเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับสหรัฐทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งก็แน่นอนทุกคนทราบดีว่าช่วงเทศกาลวันหยุดเนี่ยจะมีผู้เดินทางโดยเครื่องบินคึกคักที่สุด ตัวเลขเมื่อ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้โดยสารเครื่องบินผ่านจุดตรวจประมาณ 2,190,000 คน ซึ่งสูงกว่าระดับเมื่อปี 2019 นะคะ และตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าสถานการณ์เที่ยวบินถูกยกเลิกเนี่ยจะกลับสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่นะคะ แล้วไปดูทิศทางสถานการณ์โควิดในต่างประเทศกันบ้างไปดูอิสราเอลตอนนี้เริ่มทดสอบวัคซีนกระตุ้นภูมิเข็ม 4 กันแล้วในวันจันทร์เพื่อทดสอบว่าการฉีดวัคซีนเพิ่มเนี่ยจะช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานต่อไวรัสด้วยหรือไม่นะคะ ขณะที่ฝรั่งเศสเองใช้วิธีคือประกาศมาตรการจำกัดการระบาดของโควิดชุดใหม่เมื่อวันจันทร์เลย อันนี้เป็นรายงานของ France 24 หลังจากผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยทะลุทำสถิติใหม่ 100,000 คนไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ โดยเขามีการสั่งจำกัดผู้ที่จะไปร่วมงานเขาดาวปีใหม่ในอาคารเนี่ยไม่เกิน 2,000 คนงานกลางแจ้งไม่เกิน 5,000 และจะต้องนั่งชมอย่างเดียวยืนไม่ได้ แม้กระทั่งในบาร์ก็คือให้ปิดพื้นที่ที่จะมีการยืน ถ้าจะไปดูหนังนะคะ ก็ห้ามรับประทานอาหารหรือน้ำในโรงภาพยนตร์ รวมถึงโรงละครสถานที่ออกกำลังกายแล้วก็ระบบขนส่งมวลชนด้วย ขณะที่เมืองซีอานของจีนนะคะ มีการยกระดับมาตรการควบคุมโควิดหลังมีผู้ติดเชื้อมากขึ้น โดยประกาศกฎใหม่เมื่อวันจันทร์คือไม่ให้ประชาชนขับรถ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นคือไปทำงาน หรือไปทำธุระที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโควิด -19 ถ้าฝ่าฝืนจะถูกควบคุมตัวเป็นเวลา 10 วันนะคะ รวมทั้งปรับไม่เกิน 78 ดอลลาร์หรือประมาณ 2,500 บาทด้วยค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของโควิดที่เกิดขึ้นทั่วโลกในต้นสัปดาห์นี้นะคะ มาอีกด้านหนึ่งในสหรัฐนะคะ การเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยที่มีผลจากโควิดกลายพันธุ์ทำให้บรรดามหาวิทยาลัยในอเมริกาตอนนี้ต้องรีบปรับเปลี่ยนนโยบายในการทำงานรวมถึงการเรียนการสอนกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะช่วยฝั่งบุคลากรและก็นักศึกษาให้ผ่านพ้นวิกฤตที่ดำเนินมาในร่วมปีนี้ไปให้ได้ คุณคมสันมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับคุณผู้ชมยังจำได้ไหมครับย้อนกลับไปแถวๆเดือนกันยาครับสถานการณ์โควิด -19 ดูเหมือนจะนิ่งๆตัวเลขผู้ติดเชื้อมีทิศทางที่หลายฝ่ายบอกว่าค่อนข้างโล่งใจนะครับปรากฏว่าพอมีสายพันธุ์โอมิครอนครับกลายเป็นว่าทุกอย่างกลับมาอึมครึมอีกครั้งอย่างสถานศึกษาในประเทศสหรัฐครับจากที่เคยมีแผนจะผ่อนคลายมาตรการต่างๆตอนนี้กลับมาเพิ่มความเข้มงวดนะครับและที่น่าสนใจคือมหาวิทยาลัยหลายแห่งครับบอกว่าเตรียมที่จะกำหนดให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับจะต้องรับวัคซีนบูสเตอร์ถึงจะเข้าในพื้นที่ได้ครับ ตามรายงานของสำนักข่าว AP ครับเขาไปสำรวจมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งในประเทศสหรัฐครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยคอร์เนลครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาตรวจพบคนติดเชื้อโควิด -19 มากกว่า 700 คนนะครับในระยะเวลาเพียง 3 วัน มาธาพอลแลกครับอธิการบดีของมหาวิทยาลัยคอร์เนลระบุว่ามีการพบเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนในกลุ่มตัวอย่างเป็นจำนวนมากนะครับและเธอจะทำทุกอย่างครับเพื่อปกป้องบุคลากรทุกคน ส่วนทางด้านมหาวิทยาลัยพรินสตันและก็มหาวิทยาลัยนิวยอร์กครับมีการปรับไปใช้การสอบแบบออนไลน์ในทันที ตามรายงานบอกนะครับว่าทั้ง 3 มหาวิทยาลัยครับคอร์เนลพรินสตันและก็นิวยอร์กที่ผ่านมามีอัตราการฉีดวัคซีนของนักศึกษาที่มากกว่า 98% จากการที่อัตราการฉีดวัคซีนที่สูงขนาด 98% นะครับแต่ยังพบผู้ติดเชื้อในสถาบันการศึกษาทำให้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับมหาวิทยาลัยมากกว่า 30 แห่งได้ออกข้อกำหนดครับว่านักศึกษาและก็บุคลากรต้องได้รับวัคซีน booster ตัวอย่างของมหาวิทยาลัยที่ออกมาประกาศนะครับให้ได้ต้องฉีดวัคซีน booster ก็คือมหาวิทยาลัยบอสตันมหาวิทยาลัยนิวยอร์กรวมถึงมหาวิทยาลัยนอเทอร์เดมนะครับรวมถึงหลายๆแห่งในโซนตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐ ส่วนมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์นะครับก็ได้กำหนดครับให้นักศึกษาต้องฉีดวัคซีน booster เช่นกัน พูดชัดๆเลยครับว่านักศึกษาทุกคนจำเป็นต้องได้รับการฉีดวัคซีนแต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับโดยจะไม่บังคับผู้ที่มีข้อจำกัดด้านการแพทย์หรือว่าความเชื่อด้านศาสนา ประธานร่วมของคณะทำงานด้านโควิด -19 จากสมาคม American College Health Association นะครับท่านนี้ชื่อว่าแอนนิต้าบาร์คินครับโดยเธอบอกว่าต่อให้โควิดไม่กลายพันธุ์หรือว่าไม่มีสายพันธุ์ใหม่ๆครับแต่ในช่วงอากาศที่เย็นลงแบบนี้คนจะอยู่แต่ในตัวอาคารเอาแค่เฉพาะประเด็นนี้ครับเธอบอกว่าก็น่ากังวลแล้วเพราะว่าคนทำกิจกรรมในตัวอาคารรวมๆกันมากขึ้นการแพร่ระบาดก็อาจจะเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยบาร์คินแนะนำนะครับว่ามหาวิทยาลัยสถานศึกษาต่างๆในประเทศสหรัฐควรให้ความสำคัญกับการเพิ่มอัตราการฉีดวัคซีนเธอบอกว่านี่คือวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงคลื่นลูกใหม่ของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ครับคุณนิติการครับ
ก็ต้องเป็นการเตรียมการกันอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะฤดูหนาวที่คืบคลานเข้ามาแบบนี้ วันนี้เนี่ยดิฉันก็พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งคุณวรางคณาทั้งคุณคมสันมาติดตามข่าวที่ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ทำให้บรรยากาศหน้าหนาวนี้อึมครึมกันมากนะคะดิฉันจะเปิดไฟให้กับเรื่องราวสดใสกันส่งท้ายวันนี้หน่อยเพราะว่าอยากจะถามทั้งสองท่านว่าได้ไปดูไฟในอเมริกากันบ้างหรือเปล่าคะปีนี้
ครับในส่วนของตัวผมนะครับผมได้ไปในจุดที่เป็นจุดสำหรับนักท่องเที่ยวครับธุรกิจต่างๆก็มีการจัดไฟเพื่อที่จะดึงดูดคนแต่ส่วนสถานที่ที่เป็นบ้านคนไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่ครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าคนไปออกันในสถานที่ท่องเที่ยวหมดแล้วครับผม
แถวละแวกบ้านดิฉันก็เหมือนกันนะคะ เขาก็ประดับประดาไฟคริสต์มาสไฟปีใหม่กันเล็กๆน้อยๆราวกับว่าไม่อยากจ่ายค่าไฟแพงซะอย่างนั้นนะคะ วันหนึ่งดิฉันก็เลยต้องระเห็จไปถึง สนามหญ้านะคะ หน้ารัฐสภาของสหรัฐนะคะ ก็ไปดูเขาประดับไฟต้นคริสต์มาสตรงนั้นนิดหนึ่งเพื่อให้ได้บรรยากาศ แต่ก็ไม่อยากอยู่นานเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็ไม่อยาก ก็ยังมีเชื้อโอมิครอนในวอชิงตันดีซีอยู่นะคะ ก็ตัวเลขสูงเหมือนกัน ก็รีบกลับบ้านดีกว่าค่ะ
นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นมุมมองของทั้งสองท่านที่ก็เหมือนกับคนอเมริกันทั่วไปนะคะ ที่จะต้องไปออกไปดูไฟกันถ้าไม่ประดับไฟที่บ้านเพราะกลัวเปลืองค่าไฟก็ออกไปดูไฟข้างนอกกันนะคะ เช่นเดียวกับบรรยากาศตลอดทั้งปีนี้นะคะ โดยเฉพาะการประดับไฟช่วงเทศกาลในอเมริกา โดยรายงานของ AP เนี่ยนะคะ บอกว่าปีนี้เนี่ยคึกคักตระการตากว่าปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าทั้งบ้านเรือนทั้งภาคธุรกิจบอกว่าพร้อมจ่ายเต็มที่นะในการประดับไฟตกแต่งช่วงเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบจัดที่บ้าน หรือว่าจะเป็นไฟแบบมืออาชีพที่จะเป็นรูปแบบการไปเดินชมไฟแบบที่คุณวรังคณาไปที่คุณคมสันไป หรือจะเป็นการ drive through ก็คือเหมือนขับรถผ่านไปตามจุดต่างๆที่เขาจัดแสดงไฟนะคะ ก็เลยจะเล่าเรียงประวัติกันสั้นๆนะ พูดถึงการประดับไฟตามอาคารบ้านเรือนที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในช่วงเทศกาลวันหยุดในอเมริกา เพราะว่ามีข้อมูลจากหอสมุดรัฐสภาสหรัฐนะคะ บอกว่าย้อนกลับไปนู่นเลยค่ะ ปี 1923 นะคะ ที่ประธานาธิบดีเควิน คูลิชนั้นริเริ่มการประดับไฟต้นคริสต์มาสที่ทำเนียบขาวด้วยหลอดไฟ 2,500 ดวง แล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเดินทางไปตามบ้านเรือนเพื่อไปดูการประดับไฟตามที่ต่างๆนะคะ และงานประดับไฟแบบ drive thru ที่ดิฉันบอกไปเนี่ยยุคแรกเริ่มเดิมทีในอเมริกาเกิดขึ้นในเมืองวิลลิงรัฐเวสต์เวอร์จิเนียขับออกไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงจากบ้านดิฉันนะคะ เริ่มต้นจากสวนโอเกอร์เบย์พาร์คก็คือเขาไปขอให้เด็กนักเรียนน่ะจัดทำกรอบไม้เพื่อไปจัดไฟ เพื่อให้คนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับลอดไปตามซุ้มรอบสวน ก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ และงานนี้ก็จัดกันไปทั่วประเทศ โดยมี2บริษัทนะคะ มีบริษัทหนึ่งคือ Winterland ธุรกิจรับจัดงานไฟเทศกาลเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยการจัดไฟแบบ drive thru เนี่ยคึกคักมาก อย่างที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์นะคะ และนครลาสเวกัสเนี่ยเขาบอกว่ามีรถมาชมงานจัดไฟแบบ drive thru เนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง 200% ทีเดียว และในวันหยุดปีนี้นะคะ เขาบอกว่าจะมีงานดูไฟในอเมริกาผุดขึ้นมากถึง 45% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนจากความสำเร็จของเทศกาลดูไฟ และต้นทุนในการจัดงานแบบนี้นะคะ พุ่งสูงถึง 500,000 ดอลลาร์ต่องานแล้ว เพราะว่าทั้งภาคธุรกิจต่างๆ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรรวมถึงเขตปกครองท้องถิ่นต่างๆ ก็อยากจะประโคมไฟจัดงานให้ยิ่งใหญ่อลังการกว่าที่เคยทำกันไปอีกค่ะ นี่ก็เป็นสีสันในเทศกาลประดับไฟในอเมริกาที่นำมาฝากกันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่มาร่วมอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะ และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ